ในส่วนนี้เราทำการลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรนะครับซึ่งไม่ได้ลงเป็นไมโครไพล์นะถามว่า ลงไมโครไพล์ได้ไหมได้นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับถ้าคุณอยากประหยัดหน่อยก็เป็นหกเหลี่ยมก่อเป็นอิฐมวลเบานะครับสิ่งที่เราใช้ก็คืออิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าราคาก้อนหนึ่งประมาณ20 บาทนะครับใช้อย่างดีนะครับเขาเรียกว่าปั่นฟองถ้าปั่นฟองแล้วนะครับมันจะเรียบอ่ะปั่นฟองให้ดูหน่อยครับขอบคุณครับเวลาฉาบเนี่ยมันจะหยาบแบบนี้ต่อให้คุณเรียบยังไงก็แล้วแต่ต่อให้คุณปั่นยังไงแล้วแต่ถ้าคุณไม่ใส่ฟองน้ำมันก็จะหยาบแบบนี้ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวเขาเรียกว่าบ้านสวนนะเป็นบ้านเดี่ยวสั่งสร้างหลังนี้เลย ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่แถวซอยกันตนานะครับอยู่แถว กันตนาเนี่ยก็จะมีหลายกองถ่ายเนาะอันนี้อยู่แถวซอยวัดพระเงินนะครับก็อยู่สุดเลยติดกับศาลายาเลยนะครับซึ่งเป็นสวนคุณนี่รอบๆคุณดูก่อนนี่เลยเป็นสวน สุดนู้นก็เป็นคลองนะครับก็ยาวไปเลยทางเข้าเนี่ยเป็นป่าเลย เป็นป่าแบบก็คือยังเป็นแบบถนนเขาเรียกว่าหินคลุกอยู่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ย เขาเป็น FC ผมนะครับแล้วเขาก็ดูคลิปนะครับแล้วก็จ้างนะครับให้เรามาต่อเติมบ้านหลังบ้านนะครับซึ่งต้องบอกว่าบ้านเดิมของคุณเจ้าของบ้านตรงนี้นะครับเขาสร้างเสร็จแล้วนะครับก็คือสร้างเป็นหลังไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะต่อเติมนะครับแต่เขาไม่ได้จ้างช่างที่สร้างบ้านต่อเติมนะเขาจ้างส.แสงทองการช่างให้ต่อเติมให้นะครับซึ่งจะเป็นงานต่อเติมอยู่ที่หลังบ้านนะครับเป็นการวางระบบท่อน้ำด้วยนะแล้วก็ต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับอ่ะเป็นยังไงตามผมมาดูครับเชิญครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับซึ่งตรงนี้เป็นงานต่อเติมของเรานะครับคุณผู้ชมเป็นงานห้องครัวแล้วก็มีเทอร์เรสข้างบ้านด้วยนะครับซ้ายขวาเนาะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปต้องบอกนะครับว่าการวางระบบหลังบ้านนะครับพวกถังแซดพวกท่อน้ำทิ้งนะครับเขาให้เราวางระบบให้นะครับซึ่งในการวางระบบตรงนี้นะครับจะจำเป็นต้องนะครับทำการบำบัดก่อนนะครับก่อนที่จะปล่อยสู่สาธารณะนะครับซึ่งถังแซดของเราก็จะวางอยู่ใต้พื้นนะคุณนะครับในการวางถังแซดนะครับต้องบอกว่านะครับเรารับจ้างวางถังแซดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นถังดักไขมันนะครับบ่อเกอะหรือที่เรียกว่าบ่ออุจจาระนะครับแต่เดี๋ยวนี้จะเป็นลักษณะของน้ำล้นนะครับก็คือไม่ได้เป็นส้วมซึมนะแต่ก่อนจะซึมลงพื้นใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เราทำการบำบัดแยกกากนะครับแล้วก็จุลินทรีย์ในถังเนี่ยก็จะย่อยสลายนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะผ่านระบบการกรองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมาสู่ที่บ่อพักตรงนี้ อันนี้คือบ่อพักที่เราใช้กันประจำสามารถเปิดดูได้นะครับแล้วก็ตรงบ่อพักนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าท่อใยหินนะครับท่อใยหินเนี่ยก็เหมือนโครงการหมู่บ้านจัดสรรเลยนะครับก็จะทำการนำน้ำที่บำบัดแล้วเนี่ยปล่อยลงสู่สาธารณะก็จะนำมาสู่ตรงนี้ครับนี่เลย นี่เลยครับตรงนี้จะเป็นท่อใยหินนะครับนี่เลยเป็นท่อใยหินเห็นไหมซึ่งท่อใยหินอันนี้นะครับจะเป็นน้ำเสียน้ำทิ้งนะครับปล่อยลงคลองตรงนี้เลยนะครับซึ่งเป็นคลองเขาเรียกว่าเป็นคลองแบบป่า คุณเข้าใจไหมคือแถวนี้เขาไม่มีใครทำเกษตรเลยจะเป็นที่รกร้างหมดเลยคุณดูสินี่ต้นไม้ใหญ่ต้นไทรต้นอะไรเต็มไปหมดเลยต้องบอกว่าน้ำพวกนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าหรือจะเป็นอะไรพวกนี้เราต้องบำบัดก่อนแล้วค่อยปล่อยลงสู่ ที่สาธารณะนะครับ ในการสร้างบ้านอย่างนี้นะครับเราก็รับสร้างเหมือนกันนะครับในการทำเขื่อนแบบนี้นะครับก็ทำการเป็นการลงเสาเข็มไอใช้ความลึกประมาณสัก9เมตรก็ได้คุณหรือ6เมตรก็ได้นะครับกดลงไปจะเอาแมคโครกดหรือจะคนขย่มก็ได้พอกดเสร็จจากนั้นนะครับเราการดินสไลด์นะครับด้วยแผ่นสำเร็จนี่เป็นแผ่นสำเร็จเป็นแผ่นคอนกรีตสำเร็จแบบนี้ นะครับก็เอามาเรียงกั้นกันนะครับจะสามารถทำเป็นลักษณะเขื่อนได้นะครับถ้าเขื่อนให้ดีกว่านี้ก็มีหลายรูปแบบมีหลายราคานะครับอันนี้คือเขื่อนแบบง่ายๆเลยประหยัดมากไม่แพงนะครับก็จ้างคนลงเสาเข็มแล้วก็เอาแผ่นคอนกรีตมาวางแบบนี้ถูกมากนะครับแต่มีเขื่อนที่มันแพงกว่านี้ก็คือจะเป็นจอยแบบนี้จะเป็นเข็มไอแบบนี้ครับแล้วมันก็จะมีร่องข้างในตรงนี้คุณมาดูใกล้ๆนี่จะเป็นร่องข้างในแบบนี้เราแผ่นสำเร็จเสียบลงไป เสียบลงไปนะครับพอเราเสียบลงไปเสร็จเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าอะไรความเรียบร้อยกว่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันครับตรงนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับในงานต่อเติมของเราเราต้องบอกว่านะครับในส่วนนี้เราทำการลงเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรนะครับซึ่งไม่ได้ลงเป็นไมโครไพล์นะถามว่า ลงไมโครไพล์ได้ไหมได้นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับถ้าคุณอยากประหยัดหน่อยก็เป็นหกเหลี่ยมแต่หกเหลี่ยมผมย้ำเลยนะย้ำไปหลายคลิปแล้วว่ามีโอกาสนะครับในการทรุดตัวอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเข็มหกเหลี่ยมจะมีความลึกต่างจากตัวบ้านตัวบ้านของคุณเนี่ยลึกประมาณ 18-21 นะครับซึ่งถ้าลงไมโครไพล์เนี่ยความลึกมันจะ ใกล้เคียงกันจะเท่ากันโอกาสทรุดตัวที่แทบไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นเข็มหกเหลี่ยมยาวสุดของเขาแค่6เมตรจำไว้เลยนะ6เมตรดังนั้นเมื่อตัวบ้านนะครับฝั่งนี้เป็นตัวบ้านลงเป็นเขาเรียกว่าเข็มไมโครไพล์หรือไปเขาเรียกว่าไม่ใช่ไมโครไพล์ขออนุญาตเป็นเข็มตอกของตัวบ้าน 18-21 มันจะยาวมากเท่ากับข้อศอกหนึ่งสมมุติ อันนี้หกเหลี่ยมเท่ากับนิ้วมือหนึ่ง มันก็ต่างกันแล้วคุณเห็นไหมดังนั้นเวลาทรุดตัวเวลาเคลื่อนตัวอันนี้จะทรุดตัวแต่ถามว่ามันอันตรายไหมมันถล่มมาทับเลยไหมไม่ถล่มมาทับอย่างแน่นอนแต่ปัญหาจะเกิดตรงไหนหนึ่งเลยนะครับอาจจะเกิดน้ำรั่วที่หลังคาได้นะครับเมื่อเกิดการเคลื่อนตัวเนี่ย flashing ที่ยึดอยู่ตรงหลังคานะครับอยู่ด้านบนนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นหรอกนะครับอยู่ด้านบนในส่วนนี้นะครับมันจะเคลื่อนตัวแล้วมันก็จะหลุดออกมาพอหลุดออกมาเสร็จ น้ำมันก็จะรั่วลงในส่วนที่ต่อเติม ระหว่างผนังตัวบ้านกับในส่วนที่ต่อเติม อันนี้เป็นเรื่องปกติคุณไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถเก็บงานด้วยซิลิโคนหรือเก็บ flashing ใหม่นะครับ ในส่วนนี้แก้ไขได้ไม่ยากอย่าไปตกใจย้ำเลยนะ ทีนี้ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนที่จะทรุดตัวและเกิดรอยแตกร้าว มันจะเกิดตรงนี้คุณผู้ชม ในส่วนของที่เชื่อมกับตัวบ้าน อันนี้คือตัวบ้านเดิม อันนี้ส่วนที่ต่อเติม ในส่วนนี้จะเชื่อมกัน ทีนี้ถามว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาอะไร ช่างบางคนเนี่ยเขามักง่ายเนาะเขาก็อิฐมวลเบาชนเลย แต่ของเราไม่ใช่ เราเอาเสาเหล็ก ตั้งแยกส่วนตัวบ้านก่อนอ่ะคุณดูใกล้ นี่ เราเอาเสาเหล็กตั้งแยกส่วนตัวบ้านก่อน ซึ่งในส่วนนี้มันจะแยกส่วนกัน ถามว่ามันจะเกิดรอยร้าวตรงไหน มันจะเกิดรอยร้าวตรงนี้ เกิดรอยร้าวตลอดทางเลยถ้ามันทรุดนะครับ และเกิดรอยร้าวบนฝ้าด้วย บนฝ้าที่ชิดกับตัวบ้าน ย้ำนะที่ชิดกับฝั่งตัวบ้าน เกิดแค่นี้เอง ถามว่ามันอันตรายไหม มันจะพังไหม ไม่พัง ไม่ถล่ม ผมรับประกัน ยังไงไม่อันตรายแน่นอน มันแค่เกิดการเคลื่อนตัว แล้วมันก็เกิดการแคกรอยร้าวนะครับ เต็มที่ไม่เกิน1เซนติเมตร ตรงนี้คุณสามารถเก็บด้วยโฟม PU หรือซิลิโคนก็ได้ ยาแนวก็ได้ แดบก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ เก็บงานง่าย ไม่ถล่มไม่ทรุดอย่างแน่นอน แต่คุณจะต้องเขาเรียกว่าอะไร ยอมแลกอะเนาะ ถ้าลงไมโครไพล์คือจบ แต่ถ้าลงหกเหลี่ยมแบบนี้ ทางบริษัทรับประกันน้ำรั่วให้เท่านั้น รอยแตกร้าวไม่ได้รับประกันนะครับ แต่ถ้าลงไมโครไพล์เรารับประกันรอยแตกร้าวให้ด้วยนะครับ1ปีเต็ม โอเค ตรงนี้อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ ว่าเราเทพื้นหนามากๆ คุณดูนี่เลย ตรงนี้เนี่ยคือคอนกรีตนะครับที่เราเทขึ้นมานะครับ ดูจากมือผมนี่คือ 40 เซน ถ้าข้อศอกผมเลย น่าจะเกิน 50 เซนได้มั้งนะครับ ตรงนี้สูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมมาดูข้างล่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราเทเป็นคอนกรีตเลยนะ ยาวขึ้นมาเลยเห็นไหม นะครับ เนาะ ตรงนี้คือพื้นที่เราเทใหม่นะครับ พื้นที่เราเทใหม่ ซึ่งพื้นตรงนี้นะครับ เมื่อเราเทหนาแล้วเนี่ย พื้นมันก็จะยกตัวขึ้นนะครับ เวลาจบกระเบื้องก็จะไม่ต่างจากตัวบ้านมากนะครับ และเวลาทรุดตัวโอกาสที่พื้นมันจะทรุดแล้วมุดนะครับ ต่ำกว่าตัวบ้านไปเลย มีไหม ไม่มีนะครับ ทรุดตัว 40 เซนเป็นไปไม่ได้ ผมการันตีเลย เป็นไปไม่ได้ เต็มที่ก็แค่ 10 เซน เอามากสุดเลยนะครับ แต่ 10 เซนนี่ก็ยากแล้วนะครับ อันนี้คือ 40 เซน โอกาสที่ทรุดต่ำกว่าตัวบ้านไม่มีนะครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปนะครับคุณผู้ชมนะครับ คุณอาจจะเห็นว่าตอนนี้เรา อันนี้เราเป็นก่อเป็นอิฐมวลเบานะครับ สิ่งที่เราใช้ก็คืออิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบาตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาก้อนหนึ่งประมาณ 20 บาทนะครับ ใช้อย่างดีนะครับ เราเดินเข้ามาข้างในนะครับ เดินเข้ามาข้างในเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตรงนี้จะเป็นห้องห้องหนึ่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ฉาบนะครับ ฉาบผนังแล้วนะครับ เราใช้การฉาบเรียบ อันนี้เพิ่งฉาบเลยนะครับ ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ พอฉาบเสร็จพอแห้งเสร็จนะครับ ปูนเนี่ยนะครับก็จะทำการดูดซึมน้ำเข้าไปนะครับ แล้วน้ำก็จะระเหย พอระเหยเสร็จมันก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าต้องการปูกระเบื้อง คุณจะต้องขึ้นซ้อลายไว้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ คุณขัดเรียบนะครับ แล้วคุณก็ skim ผิวอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของความต่างระดับจากตัวบ้านคุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหม ตรงนี้พื้นเดิมนะครับ นี่พื้นที่เราเทใหม่ เนี่ยเริ่มเกิดรอยแครกแล้วเห็นไหมมันเป็นเรื่องปกตินะคุณนะครับ เนี่ยอาการมาแล้วนะเห็นไหม โอเค ทีนี้ ผมต้องเรียนตามตรงแบบนี้ก่อนนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้ จะบอกว่ามันไม่ดี มันจะมีปัญหารอยตรงนี้นะครับ มันเคลื่อนตัวได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในการเคลื่อนตัวนะครับ ผมบอกให้เลยว่า เสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยทางบริษัทจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราอยากให้ลูกค้าลงไมโครพายให้หมดเลยจะได้จบ แต่ถ้าลูกค้างบไม่ถึง เราก็เรียกกับลูกค้าตรงๆว่าทำได้เหมือนกัน พังไหมไม่พัง แต่มันอาจจะเกิดเนี่ยนิดๆหน่อยๆ ถ้าคุณรับได้คุณโอเค ราคาต่างกันก็เป็นหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าคุณรับได้คุณโอเค จบนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมเองนะครับ ต้องบอกก่อนสมัยก่อนนะผมลงแต่หกเหลี่ยม แม้กระทั่งมีไมโครพายมาแล้ว ผมก็เลือกที่หกเหลี่ยม เพราะว่าผมเก็บงานเป็น ผมซ่อมเป็น ผมเก็บงานได้ ผมรู้ว่ามันไม่พังทับผมแน่นอน ผมเลือกหกเหลี่ยม ผมประหยัดกว่าโหประหยัดกว่าเยอะถ้ายิ่งคุณทำแบบนี้ประหยัดกว่ากันเกือบแสนนะครับ ดังนั้น แนะนำถ้าใครอยากได้หกเหลี่ยมก็ต้องซ่อมเป็นเก็บงานเป็น ซึ่งมันไม่ยากนะครับ แต่ทางบริษัทจะไม่ได้เคลมรอยร้าวให้นะ เคลมแต่น้ำรั่วให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วแต่หน้างาน บางหน้างานมันไม่ร้าวก็มี ลงหกเหลี่ยมบางหน้างานไม่ทรุดเลยก็มี ผมย้ำนะ ขึ้นอยู่กับดินแถวๆนั้นด้วยว่าดินแถวๆนั้นเป็นดินแข็งหรือเปล่า อย่างเราเนี่ยไปรับงานที่ตัวเมืองนครปฐม เชื่อไหมว่าผมทำมาปีกว่าแล้วยังไม่ร้าวเลย ลงไปนะสั่ง 6 เมตรมาลงได้แค่ 3 เมตรกว่าๆ4 เมตรเองนะครับ ขย่มไม่ลงต้องตัดหัวเข็มทิ้ง เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้ไปตัดทิ้งทำไม คือดินแถวนั้นมันแข็งอยู่แล้วครับ ขย่มยังไงก็ไม่ลง กดยังไงก็ไม่ลงแมคโครมากดก็ไม่ลง ดังนั้นเนี่ย3 เมตรกว่า 4 เมตร ไม่ทรุดไม่ร้าวก็มีเหมือนกัน แล้วแต่ดินแล้วแต่หน้างานนะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ซึ่งมีท่อระบายน้ำทิ้งอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เคาน์เตอร์ครัวอยู่มุมไหนแบบไหนเลือกได้นะครับทำเคาน์เตอร์ครัวขนาดในแพ็กเกจคุณไม่ต้องเพิ่มเงิน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ มุมด้านนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ เราจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะ ซึ่งหน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถติดเพิ่มได้นะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจนะ แต่ติดเพิ่มได้ตรงนี้ก็ add เพิ่มนิดๆหน่อยๆ คือขึ้นอยู่กับดีไซน์นะว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ตรงนี้เป็นบานสวิง เขาเรียกเป็นบานผลักสวิง ซึ่งเป็นประตูมีเนียมเป็นบานสวิงที่มันมีโช้คอะเวลาคุณเปิดเสร็จแล้วมันจะหนืดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานสวิงก็ไม่สามารถเปิดทิ้งไว้ได้ ก็เปิดเข้าเปิดออกก็ต้องปิดนะ เพราะว่ามันไม่มีมุ้งลวดนะครับ แต่ถ้าอยากระบายอากาศก็เปิดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นบานสไลด์ทั้งหมดเลยก็ดีแล้วแต่คนชอบนะ แต่ถ้าใครอยากได้ผนังตรงนี้ด้วยก็ไม่สามารถติดสไลด์ได้นะครับ ก็ต้องแบ่งมาเป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีถ้าอยากได้เคาน์เตอร์ตัว L ตรงนี้นะครับ ก็ต้องเป็นประตูแบบนี้ แต่ได้ L สั้นๆ นิดนึงนะ จะได้ไม่ L เขาเรียกว่าจะได้ L ที่ไม่เต็มนะครับ ประมาณนี้ เมื่อเดินออกมาด้านนอกนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้เป็นในส่วนของ terrace นะครับ ซึ่งเป็น terrace ที่เอาไว้ตากผ้าอย่างแน่นอน ผมการันตีเลย ถามว่าทำไมมองไปด้านบน นี่เลยเห็นไหมครับ ใช้แผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับ เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสอย่างดี เป็นแผ่นใสขุ่นนะครับ ซึ่งแผ่นตรงนี้นะครับ ผมจะเรียนให้ทราบว่าแผ่นสมัยนี้นะครับใสขุ่นเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรวิธีในการสร้างมันขึ้นมาในวัสดุเนี่ยอย่างดีดีกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ ซึ่งแบบนี้จะไม่ค่อยแตกลายงาจะอยู่ได้นานมากๆนะครับ แผ่นใสขุ่นตรงนี้คุณติดไว้เลย เวลาคุณตากผ้าคุณสบายใจ ไม่ต้องกลัวฝนตกแล้วมันจะเปียกนะครับเนาะแล้วก็แสงแดดที่ส่องผ้าคุณเนี่ยมันจะช่วย soft แสง ไม่ทำให้สีเสื้อของคุณเนี่ยซีด นะครับแต่ถ้าเป็นแสงอาทิตย์ลงมาเต็มๆสีเสื้อของคุณจะซีดเร็วแบบนี้เหมาะกับการตากผ้าถ้าใครอยากถนอมผ้าให้ทำหลังคาแบบนี้เชื่อผมผ้าแห้งเหมือนกันแล้วก็ไม่ซีดด้วยนะครับสังเกตมุมนี้นะเราทำการตั้งเสาให้ด้วยเห็นไหมนะครับเราไม่ได้ขึ้นลอยๆนะครับมีเสาค้ำฝั่งนี้เราก็มีเสาค้ำด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าทุกจุดเนี่ยเราตั้งเสาแยกส่วนให้หมดเลยนะครับดังนั้นความแข็งแรงไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงนะแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับช่างกำลังผสมปูนฉาบนะครับซึ่งปูนฉาบตรงนี้นะครับก็ทำการผสมแล้วจากนั้นทำการฉาบเมื่อกี้ฉาบภายในแล้วตอนนี้ก็ฉาบภายนอกช่างกำลังฉาบภายนอกอยู่อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูภายนอกกันตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บริเวณหลัง บ้านนะครับหรือหลังในส่วนที่ต่อเติมนะซึ่งเป็นผนังด้านหลังผนังของด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าช่างบางคนนี่เขาไม่ได้ฉาบนะแต่เราทำการฉาบและทำการขัดเรียบให้ด้วยนะครับตอนนี้ช่างกำลังปั่นฟองอยู่ นะครับฉาบเรียบด้านหลังด้านหลังเราทำให้หมดเลยเอาอย่าเพิ่งไปไหนสิมาปั่นฟองให้ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับบางทีเขาก็เขินกล้องแล้วนี่มันเป็นฟองน้ำคุณผู้ชมดู นะครับเขาเรียกว่าปั่นฟองถ้าปั่นฟองแล้วนะครับมันจะเรียบอ่ะปั่นฟองให้ดูหน่อยครับขอบคุณครับถ้าเป็นบอกว่าถ้าเป็นช่างปูนนะตัวต้องเลอะเทอะแบบนี้แน่นอนนี่ปั่นฟอง เห็นไหม คือ เวลาฉาบเนี่ยมันจะหยาบแบบนี้ต่อให้คุณเรียบยังไงก็แล้วแต่ต่อให้คุณปั่นยังไงแล้วแต่ถ้าคุณไม่ใส่ฟองน้ำมันก็จะหยาบแบบนี้คุณดูผิวได้เลย แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณใส่ฟองน้ำนะครับคุณจะเป็นแบบนั้นนี่เลยดูใกล้ๆเลยนี่ พอใส่ฟองน้ำเป็นไงผิวมันจะเรียบเนียนเห็นไหมเขาเรียกปั่นฟองนะครับให้เป็นความรู้ไปเลย นะครับ ปั่นฟองเสร็จนะครับเขาจะต้องเอาไม้กวาดนะครับนี่เขามีไม้กวาดด้วยนี่กวาด ทรายนี่เป็นไง คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเรียบออกมาเนี่ยทำยังไงเขามีหลายกระบวนการนะคุณ ปัดไปทางงานนะลูกอย่าให้โดนหัวพี่ <laughs> เขาเรียกว่าเอาไม้กวาดเนี่ยกวาดอีกทีหนึ่งพอปั่นเสร็จต้องกวาดอีกทีนึงมันถึงจะเรียบนะสำหรับใครที่ เห็นว่าช่างเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับสามารถบอกกับช่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างของเราหรือช่างของคุณก็แล้วแต่นะอ่ะมอบเป็นองค์ความรู้แล้วกันนะครับปั่นฟองวันนี้โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่มีบ้านเดี่ยวนะหรือแบบอยู่ตามเขาเรียกว่าอะไรปลูกคนเดียวนั่นแหละเราทำให้ได้เช่นเดียวกันนะครับสร้างบ้าน1ชั้น2ชั้นตอนนี้เรารับสร้างแล้วนะครับออเดอร์กันเข้ามาแล้วบ้างบางส่วนนะครับก็ถ้ายังไงก็ลองติดต่อเข้ามาแล้วกันสร้างบ้านต่อเติมบ้านทำหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ติดตามกันนะครับตอนนี้เราเปิดช่องทางในการสมัครสมาชิกนะเป็นสมาชิกของช่องนะครับจะเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับเริ่มต้นแค่เดือนละ150 บาทเองนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับคุณก็ สนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกก็ได้นะครับขอบคุณจริงๆสำหรับที่รับชมนะครับไปกันก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ